สวัสดีครับผมพี่โต้ง IndyFarm นะฮะ หลังจาก คราวก่อนที่เราทำการปรุงดินไป นะครับ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมาปั่นหญ้าอีกทีหนึ่ง เที่ยวนี้มาก็คือไถนะ คิดว่าจะทำข้าวนาหยอดนะครับ นะฮะ ดิน นี่ไถนะ ยังไม่ได้ตี มีความรู้สึกว่า ดินมันไถง่ายขึ้น นะฮะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ก็คือ มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าดินมันไถง่ายขึ้นแล้วมันไม่เป็นก้อนใหญ่ นะฮะอย่างที่คราวที่แล้วที่ เริ่มทำนาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ก็คือ คราวที่แล้วเนี่ยดินมันจะออกเหนียวแข็ง นะฮะ อันนี้นี่ขนาดดินแห้งๆนะฝนไม่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ยังไถนะ นี่ไถรอบเดียว นะ ดินจะแตก มีความรู้สึกว่าดินมันจะร่วนมากขึ้น นะครับ รถไถที่ติดเครื่องไว้นั่นคือ ไม่รู้แบตเป็นอะไรงอแง แต่ก็ยังใช้ได้ ก็คือหลังจากที่ปรุงดินไปมีความรู้สึกได้เลยว่า ดินมันจะค่อนข้างจะ ร่วนซุยขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายนี้ผมจะ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะที่มีอยู่แล้วก็ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็จะคลุกตีดิน นะครับจะคลุกตีดินแล้วก็จะว่าจะหยอดข้าวเลย ก็ลองดูฮะถ้าหยอดทันก็จะหยอดเพราะว่า คิดว่าหยอดไปวันนี้อีกไม่กี่วันนะฝนน่าจะตก นะครับ ก็จะทำให้ข้าวงอกขึ้น แต่ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าน้ำจะมาทันหรือเปล่า ฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นการทดลองทำนะไม่ต้องไปอะไรมากมายไม่ต้องซีเรียสครับทดลองทำ นะครับมันยังไม่ได้ผลเราก็ซื้อเขากินไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ผลเราก็กินของเรา เพราะตอนนี้เริ่มติดต่อ นายช่างใหญ่ทำ เครื่องสีข้าวแล้ว นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน นะครับ ก็ปั่นเรียบร้อยนะฮะ ก็ทีแรกว่าจะหยอดเลย ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นะ ก็เดี๋ยวดู นะแป๊บนึง ถ้าทันก็หยอดถ้าไม่ทันก็เอาไว้ก่อน มาเที่ยวหน้าปั่นอีกทีนึงแล้วก็ค่อยหยอด นะครับ ก็ยังยืนยันครับเกษตรอินทรีย์ นะฮะ เป็นการทดลองทำไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะได้ตามที่ วางเป้าหมายไว้นะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ2งาน นะ2งาน ก็ผมกะไว้สัก300 Nope. นะ300 โล นะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำไม่ได้ก็พัฒนาต่อไปแก้ไขต่อไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เป็นการทดลองทำไปเรื่อยๆถ้าข้าวพันธุ์นี้มันไม่โอเคกับพื้นที่หรือว่ายังไง เราก็ค่อยไปหาข้าวพันธุ์ใหม่นะที่มันเหมาะสม นะกับตรงนี้ นะครับ ทางรอดของมวลมนุษยชาติคือเกษตรอินทรีย์ครับ สำหรับวันนี้ ผมพี่โต้ง IndyFarm สวัสดีครับ